สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนในเรื่องสนุกกับแป้นพิมพ์นะคะ เกี่ยวกับแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับไมโครโฟนกันดีกว่านะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเปิดปิดไมโครโฟนเป็นหรือยังนะคะ ตอนอ่าเรียนออนไลน์นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ วิธีเปิดปิดไมค์เนี่ยเปิดอย่างไรปิดอย่างไรนะอย่างแรกเลยนะคะ นักเรียนดูข้างล่างสุดเลยนะคะ ตรงกรอบสีแดงนะคะ มันจะมีรูปไมโครโฟนอยู่ใช่ไหมคะอ่าอันนี้นะคะ ก็คือใช้สำหรับเปิดไมค์ปิดไมค์ใช่ไหมคะ ถ้าปิดไมค์นะคะ มันจะมีขีดสีแดงเนี่ยทับไมค์ของเราไว้ใช่ไหมคะอ่าเปรียบเทียบจากสองรูปภาพได้เลยนะคะ รูปแรกนะคะเป็นไมค์สีขาวธรรมดานะคะ ที่ไม่มีขีดทับนะคะ แสดงว่าเราทำไมคะกำลังเปิดไมค์คุยกับคุณครูอยู่นะหรือว่าเปิดไมค์คุยกับเพื่อนๆอยู่ใช่ไหมคะอ่ะ รูปที่สองนะคะ ที่มีสีแดงทับนะคะ คือว่าเราเนี่ยกำลังปิดไมค์อยู่นะคะทำให้ผู้อื่นเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เปิดปิดกล้องนะคะ เปิดปิดกล้องเปิดยังไงปิดยังไงนะคะ เรามาดูด้านใต้สุดของจอนะคะ ในกรอบสีแดงกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะอ่า แล้วก็แบบนี้นะคะ อันแรกเนี่ยก็คือสัญลักษณ์เปิดกล้องนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำไมคะ เปิดกล้องอยู่ใช่ไหมคะอ่า อันที่สองนะคะก็คือปิดกล้องอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะมีสีแดงที่ทับเหมือนไมโครโฟนของเราเลยนั่นเอง ต่อมานะคะ แล้วเราจะออกจากการโทรได้อย่างไรนะคะ เราออกไม่เป็นนะคะ ออกจากห้องเรียนในไลน์ได้อย่างไรนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือเรากดปุ่มสีแดงนั่นเองนะคะ ปุ่มกากบาทนั่นเองนะคะ มันก็จะออกจากการโทรให้นะคะ หรือว่าของนักเรียนอาจจะเป็นปุ่มสีแดงๆอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมากันเลย เรามาเรียนรู้แป้นพิมพ์กันดีกว่านะคะ นักเรียนรู้จักแป้นพิมพ์มากน้อยแค่ไหนนะคะ เรามาดูอันแรกกันเลยนะคะ ว่าแป้นพิมพ์เนี่ยคืออะไรนะคะ แป้นพิมพ์นะคะที่เราเคยเห็นนะคะอ่าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในทีวีในจอนะคะ หรือว่าจะเป็นใน คอมพิวเตอร์ของนักเรียนเองนะคะ หรือว่าตรงหน้าจอตรงนี้ใช่ไหมคะ แป้นพิมพ์เนี่ยคืออุปกรณ์รับข้อมูลนะคะเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะใช้สำหรับพิมพ์ข้อความนะคะแป้นพิมพ์ประกอบด้วยตัวเลขนะคะ ตัวอักษรและลักษณะต่างๆนะคะแป้นพิมพ์เนี่ย เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความต่างๆของเราลงไปได้นะคะไม่ว่าเราจะใส่ข้อความอะไรลงไปนะคะเราก็สามารถที่จะพิมพ์เองได้เลยนะคะก็จะมีพยัญชนะนะคะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยทีเดียวอ่าแล้วก็พยัญชนะภาษาอังกฤษด้วยนะคะตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะตั้งแต่อ่าตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะคะแต่ว่าแป้นพิมพ์นะคะถ้านักเรียนสังเกตที่หน้าจอนะคะ แป้นพิมพ์นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไม่เรียงกันนะคะไม่เรียง A ถึง Z นะคะนักเรียนสังเกตแถวที่ แถวที่สามนะคะที่เริ่มจาก Q W E R T Y U I O P นะคะอันนี้นักเรียนก็จะสังเกตเห็นได้แล้วว่ามันจะไม่เรียงกันนะคะอ่ะต่อมาเนี่ยก็จะเป็น A แถวต่อมานะคะก็จะเป็น A S T F G H J K L ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็ไม่เรียงกันนะคะ ตัวอักษรภาษาไทยก็เช่นกันนะคะจะไม่เรียงนะคะในบนแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ ต่อมาเลยนะคะประเภทของแป้นพิมพ์นะคะเรามาดูกันนะคะว่าแป้นพิมพ์เนี่ยมีกี่ประเภทบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะก็คือ Desktop นะคะคีย์บอร์ดเป็นแป้นพิมพ์มาตรฐานนะคะแบบหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งปุ่มนะคะอันนี้มาตรฐานที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าจะ อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเองนะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำไมคะแบบ คลาสสิกเลยนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยเคยเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะต่อมานะคะสองคีย์บอร์ด hot เอ่อ hotkey นะคะเป็นแป้นพิมพ์ที่มีปุ่มพิเศษนะคะเพิ่มเข้ามามากกว่าแบบมาตรฐานนะคะเมื่อกี้เนี่ยมีหนึ่งร้อยหนึ่งปุ่มใช่ไหมคะที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ส่วนคีย์บอร์ด hotkey ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มนะคะเพิ่มเข้ามาอีกนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งปุ่มนั่นเองนะคะอาจจะเป็นปุ่มพิเศษปุ่ม ทางลัดต่างๆนะคะอ่า ต่อมานะคะ wireless keyboard นะเป็นแป้นพิมพ์ไร้สายนั่นเองนะคะ เราไม่ต้องเสียบสายเชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้ก็ เป็นเหมือนเมาส์นะคะคล้ายๆเหมือนเมาส์ไร้สายเลยนะคะที่เชื่อมต่อกับคอมพิวคอมพิวเตอร์จาก จากทางเชื่อมต่อไร้สายนั่นเองนะคะอ่ามันจะอยู่ด้านล่างของแป้นพิมพ์เลยนะคะนักเรียนเห็นตรงหน้าจอไหมคะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเอาไว้เสียบกับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะอ่าอันนี้ก็ทำไมคะ ไม่มีสายที่รุงรังแล้วนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบสายเยอะๆนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ Security Keyboard นะคะเป็นแป้นพิมพ์ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นแป้นพิมพ์ รักษาความปลอดภัยนะคะ ก็จะ ใช้นะคะในบริษัทต่างๆนะคะที่ กลัวถูกแฮกนี่นั่นนะคะกลัวโดน เจาะระบบนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นใช้ในบริษัทนะคะอ่า ต่อมานะคะ Notebook Keyboard นะคะเป็นอะไรคะแป้นพิมพ์ขนาดเล็กนะคะที่เหมาะกับการพกพานะคะก็จะเล็กกว่ามาตรฐานนะคะที่นักเรียนเคยเจอนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเล็กๆมินิมอลเลยนะคะนักเรียนสามารถที่จะพกพาไว้ในกระเป๋าเป้ได้เลยนะคะจะเอาไปไหนก็ได้นะคะแล้วก็เชื่อมได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อมานะคะ Flexible Keyboard นะคะ เป็นแป้นพิมพ์ที่สามารถม้วนหรือพับเก็บได้นะคะและสามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะนักเรียนเหมือนดังรูปเลยนะคะจะโดนน้ำเอยจะม้วนเอยได้หมดเลยนะคะยิ่งทำไมคะ ยิ่งมีความสามารถเยอะนะคะอ่ะ ราคาก็ต้องสูงขึ้นเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะเราดูประเภทของแป้นพิมพ์กันไปบ้างแล้วนะคะเรามาดูวิธีการรักษาแป้นพิมพ์กันดีกว่านะคะว่าการดูแลรักษาแป้นพิมพ์เนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือทำความสะอาดเป็นประจำนะใช้แปรง ปัดฝุ่นออกก็ได้นะคะเป็นแปรงเฉพาะของเขานะคะที่มันจะเป็นแปรงเล็กๆนะคะอ่าหรือว่าเช็ดก็ได้นะคะ ต่อมานะคะระวังไม่ให้น้ำหกรด แป้นพิมพ์นะคะจะทำให้แป้นพิมพ์ของเราเนี่ยเสียได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะไม่ควรรับประทานอาหารเพราะเศษอาหารเนี่ยอาจจะไปอุดตันช่องว่างระหว่างปุ่มนะคะอาจจะทำให้ปุ่มเนี่ยไม่ทำงานได้เลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะขณะใช้งานนะคะควรกดกดปุ่มแป้นพิมพ์เพียงเบาๆนะคะถ้านักเรียนแบบกดแรงๆนะคะอาจจะให้ อาจจะทำให้ปุ่มนะคะยุบลงไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะการวางมือบนแป้นพิมพ์วางอย่างไรนะคะมีใครเคยสงสัยบ้างไหมคะว่าแป้นพิมพ์อันยาวๆเลยนะคะแต่ว่าเรามีมือแค่สิบนิ้วเองนะคะมือเล็กๆของเรานะคะต้องวางอย่างไรนะคะเรามาดูกัน แป้นพิมพ์นะคะอ่านักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าเขาวางอย่างไร อ่า วางทาบไปเลยใช่ไหมคะอ่าจากนั้นดูที่นิ้วโป้งนะนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยของเขาสิคะวางไว้ไหนเอ่ย อ่า รูปนี้ยังเห็นยังไม่ค่อยชัดนะคะเรามาดูอีกรูปหนึ่งนะคะอันนี้ชัดมากเลยนะคะนักเรียนเห็นไหมคะรอบนอกนะคะที่เป็นสีฟ้านะคะนิ้วก้อยจะรับผิดชอบใช่ไหมคะให้นิ้วก้อยเนี่ยไปกดนะคะอ่าส่วนสีแดงนะคะก็จะเป็นนิ้วนางใช่ไหมคะอ่าให้นิ้วนางเนี่ยกดนะคะเพราะนิ้วนางเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมคะต่อมานะคะนิ้วกลางนะคะนิ้วกลางก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะอ่า ส่วนนิ้วชี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะคะก็คือสีเขียวนั่นเองนะคะอ่าอันนี้นะคะจะได้ไม่ต้อง อ่า สลับมือนะคะไม่สับสนกับมือนั่นเองนะคะถ้าเราพิมพ์อย่างนี้นะคะอาจจะปวดมืออาจจะงงกับนิ้วมือก็ได้นะคะเราเอาวางทาบไว้เหมือนในหน้าจอนะคะแล้วก็ให้นิ้วที่อยู่ใกล้ๆนะคะสัมผัสไปนะคะอ่าเหมือนสีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะคะสีม่วงเนี่ยตรง spacebar นะคะตรงเคาะนะคะอ่ะ ต่อมาเลยนะคะคำถามหลังเรียนนะคะเมื่อเราเรียนกันไปแล้วนะคะเรามาทำคำถามหลังเรียนกันดีกว่านะคะ รูปภาพในข้อใดเป็นการดูแลรักษาแป้นพิมพ์นะคะนักเรียนคิดว่ารูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะ รูปที่สองนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันนะคะรูปภาพในข้อใดเป็นการพิมพ์แป้นพิมพ์ที่ถูกต้อง รูปที่หนึ่งหรือสองคะ รูปภาพที่สองนะคะรูปภาพที่หนึ่งเนี่ยเหมือนกด แรงเกินไปนะคะอ่ากำลังกดอยู่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะรูปที่สามนะคะถามว่าภาพใดนะคะคือการปิดเสียงไมโครโฟนนะคะระหว่างภาพที่หนึ่งกับภาพที่สอง ภาพที่หนึ่งนะเมื่อปิดไมโครโฟนแล้วจะมีเส้นขีดทับใช่ไหมคะว่าไมค์ของคุณเนี่ยกำลังปิดอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาสรุปบทเรียนกันนะคะที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะ สรุปบทเรียนนะคะก็คือที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการเปิดปิดไมโครโฟนนะคะว่าปิดอย่างไรเปิดอย่างไรนะคะรวมทั้ง เปิดปิดกล้องด้วยนะคะ แล้วก็การออกจากการโทรใช่ไหมคะ การดูแลรักษาแป้นพิมพ์นะคะ มีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้ทำไมคะแป้นพิมพ์ของเราเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็รูปแบบของแป้นพิมพ์ต่างๆนะคะ ว่ามีรูปแบบแบบไหนบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่แบบที่เราเห็นกันประจำนะคะอ่าก็มีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ต่อมานะคะครูก็จบบทเรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ